สวัสดีครับ
อะไร เล่นนานมาจากไหนอ่ะ
อันนี้ อันนี้ ผมเป็นปลาฉลามครับ เห็นพี่เล่นเกมอยู่ ผมจะขอดูได้ไหมครับ
ได้
ไหนขอดูหน่อยครับ เฮ้ย พี่เล่นเกมอะไรครับ
เออเป็นเกม เออ
เกมอะไรครับ
ขอคิดก่อน ขอคิดก่อนคิดไม่ออก
เขาชื่อเกมอะไรครับพี่
อ๋อจำได้ละ
ชื่ออะไรครับ
เกม อ๋อ มัน มันเป็นเกมแบบ มันเป็นเกม ก็คือ ต้อง ต้องสร้างสถานที่ สถานที่ที่จะต้องแข่งรถจากนั้น จากนั้นก็
ก็อะไรครับ
จากนั้นก็เอาไป จากนั้นก็เอาไปแข่งขับ
พี่รู้ไหมผมคือตัวอะไรครับ
รถ รู้
ตัวอะไร
ปลาฉลาม
พี่ไม่กลัวผมนะครับ
นี่มีบ้านให้อยู่ด้วย
ไหนครับ
เนี่ยอันนี้คือน้ำ
เฮ้ย พี่จะให้ผมเข้าไปอยู่ใช่ไหม
สีฟ้าคือน้ำ
พี่จะให้ผมเข้าไปอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนผมขอเข้าไปได้ไหม
เข้าเลย เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย มันเข้าไม่ได้ นี่พี่โกหกผมเหรอครับ
มันมันเป็น
เดี๋ยวผมจะกินหูพี่นะครับ
มันเป็นมุก มันเป็น มันเป็นมุก
ผมจะกินหูพี่แล้วครับ
มันเป็นมุก มันเป็นมุก อย่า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 
<laughs> พี่น่ากินจังเลย
อย่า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 
เฮ้ย ผมขอดูพี่หน่อยนะ นี่
ได้
ผมเห็นแล้วผมอยากเข้าไปว่ายน้ำข้างในเลยครับ เฮ้ย
โอ้
น่าสนุกมากเลยครับ
น้อง
เฮ้ย เฮ้ย หิวแล้วครับ หิวแล้ว
เฮ้ย เฮ้ยอย่า
เอ้ย อร่อยจังเลยครับแก้มเนี่ย
อย่า
<laughs> เอาครับ เดี๋ยววันนี้พี่ฉลามต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยววันหน้ามาเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ